มา มาถึงขั้นตอนให้เลือกภาษาครับ ไปต่อเลยครับ ทำตามวิดีโอนี้ได้เลยครับ ละเอียด ถ้าใครไม่เข้าใจก็สอบถามมาขออันนี้ใส่รหัส Wi-Fi นะครับ เหมือนเดิม เพราะว่ามันต้องการใช้เน็ต ผมขอใส่รหัส Wi-Fi แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า อ่า ได้แล้วครับ กด Connect Wi-Fi ผมลองมาหลายวิธีทั้งหมดที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่แล้วครับ ทีนี้เราไปดูกันว่าเครื่องนี้ติด Gmail หรือไม่ คือมันติดพินรหัสหน้าจอด้วยครับ แต่เครื่องนี้มันปิดเครื่อง พวก Android สิบ ปิดเครื่องมันต้องให้ใช้รหัส ไม่ยากครับสำหรับคนที่ปิดไม่เป็น แค่กดปุ่ม power กับปุ่มลดเสียงค้างไว้ จนหน้าจอดับแล้วหันนิ้วชี้มากดที่ปุ่ม Volume Up หรือปุ่มเพิ่มเสียง ค้างไว้ แล้วค้างไว้สักพัก แล้วค่อยปล่อยปุ่ม power แล้วมันจะเข้าไปหน้า Reset ให้เองครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ แต่คนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ แค่จะพูดเอาไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวเลย รอก่อนครับ สงสัยว่าเน็ตไม่ช้าหรอกครับ คือ Wi-Fi ทางร้านเอง แต่มันน่าจะช้าที่ตัวโปรแกรมเอง อ่ะ เครื่องติดพินครับ เห็นไหมครับ ไปดูว่ามันติด เอฟ อาร์ พี หรือ Gmail หรือเปล่า นี่ครับ ติด Gmail ไม่มีปุ่มให้ข้าม ทีนี้ next เลยครับ กลับไป ไปอยู่ที่หน้า Wi-Fi ครับ ขั้นตอนนี้ต้องไวนิดนึงนะครับ กดปุ่ม Turn off Wi-Fi กับ Next พร้อมกันไวๆ แต่มือต้องให้โดนปุ่ม Turn off ก่อน แบบนี้นะครับ ไม่ได้ครับ ไม่ทัน ขั้นตอนนี้ยากนิดนึงนะครับ ขั้นตอนนี้ยาก ไม่ทันครับ กลับมาเหมือนเดิมครับ ดูดีๆนะครับ กดให้โดน นี่ถ้ามันหมุนแบบนี้ มันจะน่าจะได้ แต่ก็ไม่ได้เหมือนเดิมครับ มันต้องหลายๆครั้งนิดนึงครับ มือต้องเร็วครับ มือเราต้องเร็ว กดรัวๆเลยครับ ยังไม่ได้ครับ ไม่เข้าให้ เอาไหมครับ อ่า ได้แล้วครับ นี่ มันจะขึ้นแบบนี้คือให้เรากดเข้าไปที่ App Info ครับ อ่า เรียบร้อย เลื่อนลงมาครับ เห็นไหมครับ จะมีเบราว์เซอร์ คลิกเข้าไป แล้วพิมพ์ค้นหาครับ พิมพ์คำว่า pin ครับ P I N ครับ ให้มันค้นหาครับ นี่ครับ pin Windows อ่า คลิกเข้าไปครับ ล่างสุด จะมี pin Windows กดเปิดก่อนครับ คลิก คลิกเข้าไปครับ ทีนี้เลื่อนตรงนี้เลยครับ นี่แหละครับ แล้วก็ใส่รหัสเข้าไป ตรงนี้ผมจะใส่เป็นตัว L ครับ ลายวาดตัว L กด confirm เลยครับ ดูครับ ทีนี้ก็กลับไปหน้าจอปกติครับ กลับไปเลยครับ นี่นะครับ next ไปเลย คือตัวนี้มันจะเข้าไป มันจะใช้การ error ของการ next Wi-Fi ครับ นี่นะครับ คลิกไปดูครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่า นี่แหละครับ เราก็ใส่ลายวาดตัว L ของเราเข้าไป เห็นไหมครับ อ่า ทีนี้ก็ได้แล้วครับ อ่ะ กด next ไปเลย ข้าม ไม่ copy ข้ามไปเรื่อยๆ ข้าม ข้ามไปเรื่อยๆเลยครับ นี่แหละครับ คือวิธีการปลด แบบฟรีๆ มาแจกให้ทุกคนครับ คือผมก็เพิ่งปลด ไปก็เลยเอาวิธีนี้มาใส่ครับ เป็นวิธีที่ไม่ยากและก็ไม่ง่ายครับ อ่า ดูครับ ดูก่อนครับ ผ่านไหม นี่รหัสเดิมตัว L ครับ นี่แหละครับ ผ่านแล้วครับ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากติดตามและกดไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ วันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ